วันนี้ ยายน้องจะมาทำขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ ยายน้องต้มน้ำปลาร้าใส่หมูสับ ใส่ใบมะกรูด และพริกจินดาไป สามสี่ เม็ดนะคะ อยากกินค่ะ เตรียมใส่พริกป่นแล้วข้าวคั่ว อันนี้ยายน้องปรุงแล้วนะคะ ขนมจีนค่ะ ว้าว ใส่ลงไป เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่เยอะแค่ไหน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ โอ้โห ไม่ได้กินขนมจีนหลายวัน จัดไป พอก่อนค่ะ เพื่อนๆค่ะ ลดอาหารนะคะ ไม่ลดไม่ได้ กินไปนิดนึง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าหรือขนมเส้นซาวน้ำปลาร้านะเพื่อน นี่ยายน้องใส่ น้ำปลาร้าต้มใส่หมูสับนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะใส่ปลาทูนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็เลยว่าโอ๊ย ใส่หมูสับดีกว่า นี่เอาลงไปคนแบบนี้เลยนะคะ นี่น้ำปลาร้า และหมูสับ และพริก และใบมะกรูดหอมๆ ผงนัวกับน้ำปลาใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ตอนต้มน้ำปลาร้าค่ะเพื่อน ซาวน้ำปลาร้าขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าสูตรยายน้องนะคะ ว้าว ใส่ข้าวคั่วนิดนึงหอมๆ ไม่นิดละค่ะ ใส่ไปให้หอม ที่สำคัญ พริกป่น ไม่เผ็ดเดี๋ยวเพิ่มนะคะ มีลูกโดดอยู่ สามสี่ เม็ด คน คนให้เข้ากันนะคะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า สูตรบ้านๆ สูตรบ้านๆเช่นเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยนะคะ เข้าครัวง่ายๆสไตล์ยายน้อง นี่ค่ะ ว้าว ชิม เผ็ดพอหรือยัง ว้าว แซ่บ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  แซ่บเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวน้องบ่ได้ใส่อันต้นหอมผักชีนะคะ ตอนแรกก็ว่าสิใส่อยู่ ได้ใบมะกรูดแล้วค่ะ ว้าว แซ่บอหลีค่ะเพื่อนค่ะ มันสิแซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่ตอนเขาต้ม น้ำปลาร้านี่แหละค่ะเพื่อนๆ ไปกินกันเลย ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าสูตรบ้านๆนะคะ อร่อยเช่นเดิม